สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกับพี่เนมนะคะ เล่นเกมกับพี่เนมกัน ก็ก็มาดูกันเถอะ <laughs> ทุกคนวันนี้นะเอ่อจะมาลงแรงกับพี่เนมนะคะ ให้พี่เนมแบกนะคะเออเราไม่ได้เล่นด้วยกันมาเป็นเวลานานมาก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 เลยทุกคนแบบเออแบบดูซิว่าพี่เนมจะหวานใส่พี่เมย์บ้างไหมหรือว่าจะด่าแต่พี่เมย์แล้วโอ้ท้อว่ะไปกันเลย ชิบคนแล้วก็มาเข้ามาแล้ว เชิญพี่เนม พี่เนมเป็นไหนก็ไม่รู้เฮ้ยมาแล้ว
ให้ให้เนมไปเปลี่ยนชุดไหมพี่เมย์
ฮะ
ให้เนมไปเปลี่ยนชุดไหม
ไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนมา
ตัวลาวเตะ
อืมหน้าโคตรลาวเลย
อ้าว ชุดอะไรดี
ชุดอะไรก็ได้ ชุดอะไรก็รักของเดิมแหละ ชุดอะไรก็รักของเดิมแหละ ชุดอะไรก็รักของเดิมแหละ
อืม
เล่นอะไรดี
เล่นลงแรงเลยเดี๋ยวเนมแบกเอง
เอ๊ะดูแล้วทำไมไม่เอานกมา
โย
ทำไมไม่เอานกมา
ลืมไม่ได้เป็นแต่ไปเล่นเล่นนี่ไง
เล่นอะไร เล่นกับใคร
เล่นไฮ ไม่เล่นไฮไลท์เล่นไฮไลท์
เล่นกับใคร
เล่นคนเดียว
เล่นกับสาวเหรอ
สี่สิบแปดคน
อ๋อ สาวตั้งที่สิบแปดใช่ไหม
อาจจะเล่นไม่โหดเพราะว่าเล่นในโทรศัพท์
รู้แล้ว
แต่ก็จะแบกพี่เมย์นะครับ
โอเคค่ะ ถ้าเนมแบกไม่ได้เดี๋ยวพี่แบกเอง
อืม
ก็พี่ก็แบกได้นะ
แบบแบบไหน
ปกติก็แบกอยู่เรื่อยๆนะ
<coughs>
<laughs> เป็นอะไร
เจ็บคอหลงทางนะครับไม่ได้
หลงทางต้องใช้เวลา หลงเธอขึ้นมาต้องทำยังไง
เอ้ย เอาวะ
เขินว่ะ
มามามากันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วไหม
มีชุดเกราะยังครับ
ยังไม่มีค่ะ อย่าแบบยังหมวกเดียวเอง
ถึงจะไม่มีชุดเกราะแต่ ก็ไม่มีชุดเกราะแล้วป่ะ
เฮ้ย
ไม่เจอคนเลย
ทำไมอยากไปหาคนอื่นเหรอ
ไม่จะยิงคนไง
ใช่เหรอ
ก็มีพี่เมย์คนเดียวจะให้ทำยังไง
หรอ ใช่ไปแอบมีเล็กๆน้อยๆหรอ
ไม่มีหรอกเล็กๆน้อยๆชอบบึ้มบึ้ม
อะไรบึ้มบึ้ม
บ้านระเบิดบ้านเล่น
หรอ
เกมหมูอ่ะเคยเล่นไหม
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโดนยิงหัวมันเอ้ย อันนี้ยังแบกเองบอกแล้วปืนนี้ถนัดที่สุดละถึงจะไม่เคยเล่นก็เถอะ
ใช่ปะเนี่ย
มา
สรุปใครจะแบกกันแน่
เฮ้ยคน
เฮ้ยยังไหน
เฮ้ยเอ้ยพี่เมย์กระโดดลงมานึกว่าคน
โอ้โห ดูพี่เนมเขาไม่หล่อเลยเลยนะ ไม่ตัด
กระสุนปืนไม่มีอ่ะ
เอาไอ้แค่แปดขอดี
ยังได้ลูกซองจังเลย
ไม่มี
เฮ้ยระเบิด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  มันคว้าระเบิดเข้ามา เห็นไหม ไม่ได้ใส่หูฟังหูฟังไม่มีไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยหลัง หลังหลังหลังนี้หลังนี้
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ยหลัง
Okay.
หลังหลังหลังนี้หลังนี้
Okay.
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงค่ะ
มันกระตุกยังอ่ะ มันยังกระตุกจังอ่ะ
แป๊บนึงออนแบบ
โอ้กระตุกมากเลย เป็นไรวะ ไม่มียาด้วยจะตายละมีสองคนอยู่ด้วยกัน ระวังด้วยนะ
อุ้ยมันจะดาวแล้วมันจะดาวแล้ว อุ้ยมันจะดาวแล้วมันจะดาวแล้ว
เอา เอาคุณตี้เหรอ
ไอ้นี่ยิงเจ็บแล้วนะไอ้นี่ยิงเจ็บแล้วนะยิงเจ็บยิงเจ็บไอ้นี่ยิงเจ็บแล้วนะ เอ้ยมีอีกข้างล่าง
ข้างล่างไหนพี่มี่
ฮะ
ล่างไหน
ตรงสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์ตรงไหนอะ อ๋อเห็นละ หลังก็มาหลังก็มาพี่เมย์
หลังก็มานะก็มีโอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวดาวตก
เดี๋ยวเนมดูข้างหลังนะ
เอ้ยโดดลงมาดาวตายแล้ว
เอ้าพี่เมย์ดาวเหรอ
ใช่ตกลงมาดาวก็บอกอยู่
อ้าวสวยแล้ว
ลงมาหาหน่อย
อยู่กับเนมก็มีมันดามมันโถมมันโถมมาแล้วอ่ะ
โดดลงมาเลยเมื่อกี้เลือดไม่มี
อ้า
อ้า อ้า อ้า
ไปไม่ได้พี่เมย์วิ่งไปแล้วมันยิง
อย่าตาย
ไม่ตายแต่ปกป้องพี่เมย์เอง
เร็วเร็ว
ปกป้องสุดชีวิต
โอ้ตายแล้ว
ไม่คิดจะทิ้งพี่เมย์
เหรอ
เอ้ยใครมาทำพี่เมย์ฉัน
เนี่ยมาเนี่ย เนี่ย
เอ้า
เนี่ย
ไป step ไป step
อ๋อ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อ้า
เป็น step เป็น step นี่เก็บสองเก็บสอง มันเป็น step มันเป็น step
อุ้ยตกใจหมดเลย
เนี่ยบอกว่าจะแบกพี่เมย์ก็คือแบกพี่เมย์ไงครับ
หล่อ
ใช่ เกือบตาย
เกือบตาย
พี่เมย์ฟังเนมร้องเพลงไหมไม่ได้ฟังไม่ได้ร้องให้พี่เมย์ฟังนานแล้ว
ฮะ เอ้ย
ฟังไหมเนี่ย
เพลงอะไรดิ
ก็จะร้องให้ฟังไง
โอเค ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวฆ่าคนก่อน
เอานึกว่าเอาตรงนี้อ๋อ
อืม
อืม อ๋อ เนี่ย
มีตัวใจะเย็น
เนี่ย เนี่ย
ครับ
สู้ๆนะคะ
อืมกำลังใจมาขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ไม่สู้จะทำไงก็ไม่รู้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ฟังไหม
ฟังครับ
เสียงอะไร
เพลงสิ
มันอยู่ไหนอ่ะอะ
ใจเย็น เห็นละ
ไม่มีปืนชาร์จนะจังหวะนี้ อุ้ยเอาหนูอะ
ฮู้ ฮ่า
เก่งจังเลยค่ะอืมอ่ะ
แบกพี่เมย์ได้เสมอครับ มาเหลือสิบเจ็ดคนเดี๋ยวเนมแบกเองเดี๋ยวให้เนมร้องเพลงให้ฟังเลยไหม
เอาไป
เดี๋ยวเนมอยากร้องเพลงให้ฟังละ
แถวนี้ก็ได้มีคนหลอก
นี่
วงมาแล้ว
เฮ้ยวงมาวงมาวงมาพี่เมย์แป๊บนึงนะ <laughs> วงมาวงมา
ทำอะไรอยู่ตั้งนาน
กินพี่เนมไปหากีตาร์มา
อ๋อ
พร้อมละ <coughs> หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงสักวันที่ฉันได้รักเธอ
อี
ผิดผิดนิดนึงไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่ได้ฟังนานมากและนานมากๆเลยเออ
<coughs> มาเข้าวงดีกว่า ไป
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 ไปห้องเรา
ไม่ใช่แล้ว ไม่รอดแน่เลยไปห้องพี่เมย์เนี่ย
ทำไมจะไม่รอด
ไม่มีคน
ไหน
ไม่เห็น
ไม่เอาไหนบอกมี
ก็มีไงห้าคนในแมปเนี่ย
เออมีแค่เราก็พอแล้วแหละ
รักพี่เมย์นะครับเฮ้ยคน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 
รักเหมือนกันค่ะ อีกตัวนึงอีกตัวนึง หัวดีเอาเอาเอา
เอา
เอา
What
มีคนยิงมีคนยิงอยู่บนบ้าน
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้มันไล่ไป หรือมันตายเองวะอ๋อ
เอ้า ยิงอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงไหนอะนี่
อ๋อเนี่ยไม่ใส่หูฟังเลยไม่รู้
เฮ้ยตายแล้ว
อ้า
อ้า
ดูดิ
ดูดิ
โอ้รักพี่เมย์นะ
แอคเหมือนกันค่ะ
ไปแล้วพี่เมย์เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเล่นได้ใหม่ พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ลานะ ไปแล้วนะพี่เมย์
ไปไหน ยังไม่หายคิดถึงเลย
อี เดี๋ยวไปหา
ตอนไหน
อืม
อืม
<laughs> ไปแล้วนะพี่เมย์
โอเค
บ๊ายบายครับรักนะครับ
บ๊ายบายค่ะ อืมจุ๊บจุ๊บ